สวัสดีค่ะ พบกันที่คอกไก่กันเหมือนเดิมนะคะ ที่ฟาร์มไก่ยิ้มนะคะ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเราก็จะมาให้อาหารไก่แล้วก็เก็บไข่ไก่กันนะคะ นี่อุปกรณ์ของเรา
ว้าว ไปลุยกันเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูไข่ก่อน โชว์ไข่ก่อน นี่ไข่ของเราเยอะมากๆเลยนะคะ แม่ไก่ใจดีออกไข่ให้เยอะแยะเลยจ้า นี่นี่ดูตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้างค่ะ นี่นะคะ ดูไข่ไก่ เต็มเลย
ว้า
อันนี้เป็นก่อนเก็บไข่ของเรานะคะ
ว
ก่อนที่เราจะไปเก็บไข่เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารกันก่อนนะคะ อาหารอ่าเราเลือกใช้เป็นอาหารสำเร็จรูปแบบเม็ดนะคะ เป็นอาหารสำเร็จรูปแบบเม็ด อันนี้เป็นของแหลมทองนะคะ ที่นี่จะกินอยู่สองแบบนะคะ จะกินของแหลมทองแล้วก็จะกินของซันฟีดนะคะ ตัวนี้นะ อ่า ก็ใส่อาหารไปเลย
หิวกันใหญ่เลย
นี่นะคะ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะคะ เราเลือกใช้ตัวนี้นะ เป็นอาหารเสริมผสมกับ ผสมอาหารให้เขาได้เลยนะคะ เพื่อไก่ของเราจะได้ไข่ดก แล้วก็ฟองโตด้วยนะคะ ใส่ไปเลยจ้า ตัวนี้ไม่ได้ใส่ตลอดนะคะ ใส่ให้เป็นบางครั้ง อันนี้อาหารเสริมมีอยู่สองตัวนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำวิตามิน เป็นขวดแบบนี้นะคะ วิตามินใส่ผสมกับน้ำ น้ำจะออกเป็นสีชมพูชมพูนะคะ ให้ไก่กิน ขวดนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท อันนี้นะคะ ห้าสิบห้าบาทนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารสัตว์เลี้ยงของเรากันเลยจ้า
อ้า
เดี๋ยวเราจะมาให้ข้องนี้ก่อน
ขอขอปิดประตูก่อน น้องไก่กินเต็มเลย
ตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ เป็นเวลาให้อาหารที่ฟาร์มไก่ยิ้มของเราโอเคเราได้ให้อาหารเขาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่กันนะคะ นี่นะ ไข่ไก่
อ่า
เห็นไหมคะอ่ะมาดูตรงนี้แล้ว มาดู มาดูที่ตะกร้าเลย เดิ มาเลยค่ะ นี่นะคะ ไข่ไก่ นี่ นี่ไข่ไก่
ไข่ ไข่เยอะมากเลยค่ะ
นี่นี่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย นี่นะคะ ไข่ไก่ เราใช้ฟาง อ่า ใช้ฟางมารองรังไข่นะคะ เพื่อที่จะให้ไข่เขา กันกระแทกนะคะ ไข่จะได้ไม่แตกง่าย แล้วก็จะทำให้ไข่สะอาดด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ให้อาหารเขาแล้วนะคะ กำลัง กินอาหารเย็นกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บไข่กันเลย เอาอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวแม่เก็บไข่ แล้วก็เก็บไข่กันเลยจ้า มีไข่ทุกวันเลย มีไข่จำหน่ายทุกวันเลยนะคะ ไก่ทั้งหมด สี่ร้อย ตัวนะคะ ทั้งหมด สี่ร้อย ตัว ได้ไข่รวม ตอนนี้ได้ไข่ สิบ แผงนะคะ รวม สิบ แผง แต่ว่า ก็ยังไม่ออกเต็มที่นะ เดี๋ยวถ้าเขาออกเต็มที่ก็จะได้มากกว่านี้อยู่นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ได้ สิบ แผง เต็มแผงแล้วจ้ะ ใช้ฟางรอง ใช้ฟางรองรังไข่นะ เวลาเขาไข่ออกมาจะได้นุ่มๆ แล้วก็ไข่สะอาดด้วยนะคะ ค่ำแล้วก็ยังจะมีออกไข่อีกนะคะทุกคน เขาก็จะมาไข่ จะยังมีไข่หลงเหลืออยู่ โอเค
แปด เทคนิคข้อควรรู้สำหรับผู้ที่กำลังจะเลี้ยงไก่ไข่หรือมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงไก่ไข่และไม่ต้องเจอกับภาวะเจ๊งนั่นเองนะคะ จะต้องเตรียมอะไรอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราสั่งไก่สาวมาแล้ว โดยไก่สาวทั่วไปนั้นที่นิยมเลี้ยงจะเป็นไก่พันธุ์ไฮบริดอายุ สิบหกถึงสิบแปด สัปดาห์ น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะคะ โดยที่เราจะต้องเลี้ยงต่อประมาณ หนึ่ง เดือนถึงจะเริ่มไข่นะคะ ค่ะนอกจากเราจะเตรียมโรงเรือนนะคะ คอกไก่ให้พร้อมแล้ว ก็มาเตรียมตัวรับมือกับไก่สาวๆของเราได้เลยค่ะ โดยที่การเตรียมตัวรับไก่สาวนั้น ก็จะเตรียมดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง เตรียมวิตามินบำรุงไก่ จะให้ไก่กินทันทีหลังจากที่ไก่ถึงคอกนะคะ ข้อสอง ที่ให้อาหารไก่ ควรจะมีเพียงพอไก่สิบตัวต่อหนึ่งอัน ส่วนน้ำให้มีมากกว่าอาหารไก่ประมาณ หนึ่งถึงสอง อันนะคะ เพื่อการกระจายการกินที่ดี ไก่จะได้ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ข้อสาม เตรียมอาหารสำเร็จรูปนะคะ เป็นอาหารไก่ไข่สำเร็จรูป เอายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เอ่อ ขอให้เป็นยี่ห้อที่เราสู้ราคาไหว เป็นอาหารระยะไข่ที่มีโปรตีน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ถ้าได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดีนะคะ ข้อสี่ เล้าไก่หรือคอกไก่ของเราก็ควรจะมีไฟสีส้มสำหรับไล่ยุงแมลงต่างๆ เปิดปิดให้เป็นเวลาด้วยนะคะ ข้อห้า พื้นที่หนึ่งตารางเมตรเลี้ยงไก่ไข่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัว พื้นนอนไก่ควรจะโรยด้วยแกลบหรือฟางนะคะ ข้อหก หลังจากไก่ลงคอกครบสองอาทิตย์ เราก็ควรจะซื้อยามาถ่ายพยาธิหนึ่งครั้งนะคะ ข้อเจ็ด เมื่อลงไก่ในช่วงฤดูฝน ให้ซื้อยาแก้หวัดผสมน้ำพร้อมวิตามินให้ไก่กิน เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นให้หยุดกินยา แต่ว่าจะให้กินวิตามินต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ข้อแปด ช่วงเดือนแรกให้ไก่กินแต่หัวอาหารเท่านั้นนะคะ ห้ามกินอย่างอื่น เช่นผักผลไม้ต่างๆ อย่าเพิ่งให้กิน แล้วก็อย่าให้ไก่เดินเล่นมาก เพราะว่าจะทำให้เสียพลังงานโดยใช่เหตุ จะทำให้ไก่กินอาหารได้น้อย แล้วก็อาหารไปบำรุงรังไข่ได้น้อยลงด้วยนะคะ จะทำให้ไก่ออกไข่ช้านะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะต้องขอไป จัดออเดอร์ให้ลูกค้าที่สั่งไข่ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ